สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวชลคนรักสมุนไพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางสาวชลก็ได้มีสมุนไพรดีๆ ที่มีอนุรักษ์ติดบ้านไว้มาฝากคุณสาวๆนะคะ วันนี้จะพาให้มารู้จักกับรากสามสิบหรือผักชีช้าง สามร้อยรากนะคะ หรือผักหนาม หรืออีกอย่างที่เราเรียกกันว่าสาวร้อยผัวนะคะ ส่วนมากทางบ้านเราก็จะเรียกกันว่ารากสามสิบค่ะ คุณประโยชน์ดีๆสำหรับหญิงสาวนะคะ จะช่วยในเรื่องปัญหาระบบภายในทำให้ฟิตกระชับ น้องสาวฟิตกระชับไม่มีกลิ่นนะคะ เนื้อตัวหอม หน้าอกหน้าใจใหญ่อึมอ่ำนะคะ จนคนข้างๆจะต้องกระซิบถามว่าไปทำอะไรมานะคะ ฟิตกระชับดูดีเต่งตึงสำหรับสาวๆใช้ได้ดีค่ะ สำหรับท่านชายก็ใช้ได้นะคะ ช่วยในเรื่องการกระตุ้นปรับสมดุลในร่างกายทำให้กินแล้วฟิตกระชับ ปึงปังดูดี และก็ยังทำให้หนุ่มขึ้น หล่อขึ้นนะคะ ผิวพรรณเต่งตึงค่ะ ใช้รากสามสิบนะคะ ทำเป็นยาดอง ใช้กินเป็นยาบำรุงสำหรับเพศชายกินแล้วคึกคัก เหมือนม้าสามตัวจึงมีอีกหนึ่งชื่อว่าม้าสามตอน ส่วนหมอยาโบราณจะใช้ยาบำรุงสำหรับสตรีซึ่งเป็นที่มาของที่ชื่อว่า สาวร้อยผัว กล่าวไม่ว่าจะอายุเท่าใดก็ยังสามารถมีลูกมีผัวนะคะ อายุเท่าไหร่ก็ยังสาวเสมอ มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียต้านเชื้อรา ลดการอักเสบ แก้ปวดบวม คลายกล้ามเนื้อ บำรุงหัวใจ ป้องกันกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ลดอาการหัวใจโตที่เกิดจากความดันโลหิตสูงนะคะ ขับน้ำนม มีฤทธิ์เหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจน ยับยั้งเบาหวานนะคะ และลดระดับไขมันในเลือด กระตุ้นควบคุมต้านอาการเม็ดเลือดขาวต่ำ เป็นพิษต่อเซลล์มะเร็งค่ะ